สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่บน Shopee นะคะที่อยากจะตกแต่งหน้าร้านบน Shopee นะคะอันนี้ก็จะเป็น part 2แล้วนะคะซึ่งคลิป part แรกนะคะซึ่งตอนนั้นหมูก็เริ่มทำคลิปเนาะคลิป พอเขาไปดูคลิปมันก็จะแบบตัวหนังสือตัวเล็กภาพเบลอๆไม่ชัดนะคะคลิปนี้หมูก็เลยจะมาเรียกว่าเหมือนแบบทำตัวหนังสือให้ชัดขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าหลักการหรือว่าวิธีทำก็จะคล้ายๆกับคลิปแรกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพอเราเข้ามาที่หน้า Seller Center แล้วใช่ไหมคะให้เรานะคะสังเกตเมนูด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็ หัวข้อร้านค้านะคะเราก็เลือกการตกแต่งหน้าร้านค่ะ พอเข้ามาในส่วนของการตกแต่งหน้าร้านนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะทำเป็นแอปหรือในเว็บไซต์นะคะเราเลือกอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็สามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะในคลิปหมูก็เลือกเป็นแอปแล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนลงมานะคะกดปุ่มแก้ไขการตกแต่งได้เลยค่ะแล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆนะคะก่อนที่เราจะมาทำการตกแต่งหน้าร้านนะคะเราควรจะทำสินค้าของเราลงสินค้าในร้านค้าของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเราค่อยมาตกแต่งหน้าร้านของเรานะ ค่ะก็เข้ามาในส่วนของการตกแต่งหน้าร้านแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นค่าดั้งเดิมนะคะที่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบแม่แบบสำเร็จรูปกันนะคะให้เพื่อนๆนะคะสังเกตที่ซ้ายมือสุดเลยนะคะจะ เห็นคำว่าแบบนะคะก็คลิกไปได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปที่ทาง Shopee นะคะเขามีให้นะคะเราก็ลองกดทดลองใช้แม่แบบหรือจะกดใช้แม่แบบนี้เลยก็ได้นะคะก็มาลองดูนะคะว่าชอบแม่แบบแบบไหนกันนะคะโอเคเดี๋ยวหมูจะลองสักแม่แบบหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้หมูเอาเป็นแม่แบบอันนี้ละกันนะคะใครอยากทดลองใช้ก็เปิดทดลองใช้ดูแบบก่อนได้แต่หมูจะกดใช้เลยก็กดใช้แม่แบบนี้ค่ะแล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลย ค่ะแม่แบบก็มาแล้วเรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนยังไงนะคะก็ให้เรานะคะ คลิกเข้าไปที่รูปที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลยนะคะโอเคสมมติว่าหมูจะเริ่มเปลี่ยนจากรูปแรกก่อนนะคะก็คือรูปลิปสติกอันนี้เราก็คลิกไปที่รูปนะคะแล้วก็เลื่อนมาทางขวามือเลยนะคะ เลื่อนลงมานะคะจะเห็นปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะปุ่มอัปโหลดรูปภาพเราก็กดเราก็เลือกรูปที่เราอยากจะโหลดได้เลย ต้องการขอบแค่ไหนนะคะจากนั้นกดปุ่มยืนยันค่ะเสร็จแล้วนะคะก็มากดบันทึกฉบับร่างบันทึกฉบับร่างได้เลย ก็บันทึกสำเร็จนะคะต่อมาก็มาในส่วนถัดไปส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนบริเวณที่คลิกได้อันนี้นะคะคลิกได้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเหมือนเดิมเลยนะคะก็ทำการเปลี่ยนรูปภาพนะคะจากแม่แบบได้เลย นะคะเราก็เลื่อนลงมาค่ะ จนเจอปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ กดอัปโหลดรูปภาพที่เราเตรียมไว้ได้นะคะ ซึ่งอันนี้หมูทำภาพมาจากใน IG นะ ที่เป็นตัวหนังสือคำว่าคลิกซื้อสินค้า เพื่อนๆจะทำจากในแอปแต่งภาพใน Photoshop หรือใน IG ตรงนี้แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้หมูทำมาให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะ จากนั้นพอเราครอป ภาพได้ปุ๊บก็กดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มากดปุ่มแก้ไขจุดใส่ลิงก์ได้เลย นะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นแถบสีน้ำเงินไหมเอ่ยนะคะ ให้เราลากแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ลากขอบมายังตามที่เราต้องการเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันคลิกได้ยังไงนะคะ จากนั้นกดเพิ่มลิงก์ค่ะ แล้วก็กดเลือกหน้ารายละเอียดสินค้านะคะ จากนั้นนะเราก็จะต้องเลือกสินค้าให้ตรงกับสินค้าภาพที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันหรือว่าตกลงได้เลยตรงนี้นะคะ มันตกขอบไปเนาะ นะคะโอเค ก็บันทึกเสร็จแล้ว เราก็กดบันทึกฉบับร่างอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำภาพบริเวณที่คลิกได้ ต่อมานะคะ มาต่อกันด้วยรูปที่ 3 รูปที่ 3 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมูจะมาแนะนำนะ สมมติว่าตอนนี้อยู่ตำแหน่งที่ 3 เราอยากให้ไปอยู่ตำแหน่งที่ 2 เราก็กดปุ่ม ลูกศรได้ก็มาอยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้วภาพบริเวณที่คลิกได้เมื่อสักครู่ก็กลับมาอยู่ตำแหน่งที่ 3 ถ้าเราอยากให้กลับไปที่เดิมก็กดลูกศรลง จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือลำดับที่ 3 เรียบร้อย หรือเราอยากจะลบเฟรมนี้ออกก็ลบออกได้เลย หรืออยากจะลบอย่างอื่นออกด้วย เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำบันเดอร์ดิวแล้วก็ลบออกได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อมานะคะ หมูจะลองทำภาพอัปโหลดรูปภาพให้อีกครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรูปภาพเดี่ยวนะ หากใครอยากทำแบบอัปโหลดรูปภาพหลายรูป ก็สามารถดึงส่วนประกอบที่เป็นแบบรูปภาพหลายรูปซ้ายมือตรงนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวหมูจะสอนนะคะว่าลากมาใส่ยังไงอะตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คืออัปโหลดรูปภาพเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิม ถ้าเราไม่เอาเฟรมอันนี้อยากเอาออกก็กดลบได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอลดซูมลงมาอีกนิดนึงนะอ่ะโอเค จากนั้นนะคะ โอเคเราก็ลบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสินค้าในร้านของเราที่มีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมูบอกนะว่า เราควรทำลงสินค้าของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเข้ามาแต่งนะคะ ทีนี้ก็หมดแล้วเรียบร้อยที่ต่อมาในส่วนถ้าเกิดเราอยากจะลากส่วนประกอบด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มาลากใส่ทำยังไงนะคะ ก็จะมีหลายหัวข้อมากเลยนะคะ ใครอยากได้ภาพที่อยากทำบริเวณที่คลิกได้เพิ่ม ก็ลากมาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลื่อนตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้ถ้าลากมาแล้วไม่ชอบก็ลบออกได้นะคะ ที่หมูจะลองใส่วิดีโอแล้วก็กดค้างแล้วก็ลากมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิดีโอนะคะจะมาจากเครื่องของเราหรือลิงก์ YouTube แต่ว่าหมูจะใส่เป็นลิงก์ YouTube นะคะ ก็จะเป็น สมมติว่าร้านหมูขายแว่นหมูก็จะเอาลิงก์ใน YouTube นะคะ ที่เกี่ยวกับ โครงหน้าแบบไหนใส่แว่นแบบไหนดีนะคะ เราก็จะเอามาแปะในหน้า Shopee นะคะ ก็กดตรงไปที่ลิงก์ YouTube ได้เลย แล้วก็มาวาง URL ค่ะ จากนั้นกดปุ่มยืนยันค่ะ แล้วก็มากดบันทึกฉบับร่างอีกครั้งตรงนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับการตกแต่งร้านส่วนใครอยากเอาสินค้ามาใส่เพิ่ม หรือเอาอยากอะไรมาใส่เพิ่มเพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูนะ แต่ว่าหมูทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าทำยังไงหรือใครอยากจะมาใส่โปรโมชั่นเพิ่มเพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะต้องทำภาพเตรียมไว้ก่อนแล้วค่อยมาแต่งหน้าร้านตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราแต่งภาพมาแล้วอะแล้วมาทำหน้าร้านอะหน้าร้านของเราจะสวยขึ้นเยอะเลย อันนี้หมูก็เอาภาพแบบ
From one USA
ธรรมดาธรรมดามาทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะ
My system of faces
สมมติว่าเราตกแต่งหน้าร้านของเรา
there can be oval faces,
เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานะคะ
softer
ขึ้นไปกดปุ่มเผยแพร่ทันทีได้เลย
and sharper.
ค่ะ
There can be wider faces,
ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเผยแพร่เสร็จแล้วในส่วนของ
softer and sharper.
แอปนะคะ
And there can be longer faces,
ทีนี้ให้เรามากดปุ่ม
softer
ใช้เป็นการตกแต่งหน้า
and sharper.
ร้าน
I think that's all we need to know what different kinds of glasses
ใน เว็บไซต์ด้วยก็ได้ หากใครอยาก เอาที่แต่งไปเมื่อสักครู่ อยู่ในคอมหรือว่าอยู่
do to the features of the face.
ในรูปแบบของเว็บไซต์
You may ask me, what is the problem with heart shape?
นะคะ ก็กดปุ่มนี้มาได้ เลย จากนั้นนะ คะก็มาคลิกตรงเผยแพร่ไปยังหน้าเว็บไซต์อีกครั้งค่ะ
Might be points like seeing oval face, which is more prominent cheekbones. So I think it doesn't change anything in terms of glasses.
แล้วก็กด ปุ่มยืนยันค่ะ
Same with the heart shape.
ก็ เผยแพร่เสร็จแล้วเรียบร้อยรอ
It can be just
เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ
oval face with sharper chin, or it can be wider face with sharper chin.
คะเรา ลองกลับมา เช็คหน้าร้านกันค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนภาพหน้าปกกันนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนยังไงทำยังไงนะคะ ก็กลับมาที่หน้าหลักนะคะ หน้า Seller Center เหมือนเดิม จากนั้นก็เมนูซ้ายมือเหมือนเดิมเลยนะคะ หมวดหมู่ร้านค้า แล้วก็คลิกไปตรงรายละเอียดสินค้าได้เลยค่ะ พอเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียดร้านค้านะคะ ก็กดเปลี่ยนรูปปกได้เลยนะคะ เราก็เปลี่ยนภาพที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลยนะคะ จากนั้นก็ลากขอบไปได้เลยนะคะ ว่าเราอยากให้ภาพอยู่ส่วนไหนของหน้าปกนะคะ จากนั้นรายละเอียดส่วนอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้เลย อยากจะใส่ข้อความเพิ่มก็เพิ่มได้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อความต่อจากคลิปแรกนะคะ พอเราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ก็ขึ้นอัปเดตสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราแก้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เรานะคะกดกลับไปที่หน้าหลักได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง refresh หน้าร้านค้าของเรากันค่ะว่าหน้าร้านของเรานะคะ เปลี่ยนไปตามที่เราอัปเดตแล้วหรือยังตอนนี้นะคะ สังเกตอันดับแรกเลยคือภาพหน้าปก เปลี่ยนรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นรูปที่เราทำกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่น ๆ ที่เราทำกันไป อันนี้ค่ะก็เป็นภาพแรกที่เราลงไปนะคะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นภาพแบบบริเวณที่คลิกได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดลูกค้านะคะ เอาเมาส์ไปวางนอกเหนือจากที่เรา crop อาจจะเป็นลูกศรธรรมดาที่ไม่สามารถคลิกได้ แต่ถ้าลูกค้า เอาเมาส์ไปวางในบริเวณที่เรา crop นะคะ จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปมือ ซึ่งตรงนี้พอเป็นรูปมือปุ๊บ ลูกค้าจะสามารถคลิกซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลย แล้วพอลูกค้ากดปุ๊บ เขาก็จะเชื่อมไปยังสินค้าที่เรากดเชื่อมต่อกันไว้ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมูบอกนะว่า รูปสินค้ากับลิงก์ที่เชื่อมจะต้องเป็นสินค้าชิ้นเดียวกัน แล้วก็ลูกค้าสามารถกดซื้อสินค้าผ่านหน้านี้ได้เลย หรือจะเลื่อนมาลงดูรายละเอียด หรือว่าดู รีวิวได้เลยนะคะ ซึ่งอย่างที่หมูบอกนะว่า แว่นตาอันนี้หรือว่าร้านอันนี้หมูไม่ได้ทำขายนะคะ หมูเอาไว้ทำคลิปเฉยๆ ไม่ได้ขายจริงนะนะคะ ก็คือเอามาทำคลิป YouTube โดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อเป็นคลิปแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ และนี่ก็คือภาพแบบคลิกภาพแบบบริเวณที่คลิกได้ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนรายละเอียดอื่นๆ ที่เราตกแต่งกันไป แล้วก็สินค้าทั้งหมดของร้านเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอที่เราแนบลิงก์กันไปเมื่อสักครู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถกดดูคลิก กดดูลิงก์ตรงนี้ได้เลยผ่านหน้า Shopee ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการตกแต่งหน้าร้านใน Shopee สำหรับมือใหม่นะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจหรือว่าศึกษาวิธีนี้อยู่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ยังค่ะสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูจะมาบอก รายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน้า Seller Center กันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปที่เมนูเดิมนะคะ ก็คือการตกแต่งหน้าร้านนะคะ ก็ไปที่ซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ ก็กดการตกแต่งหน้าร้านค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ลืมบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ นึกขึ้นได้นะคะ ก็เลยมาต่อคลิปให้นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดการแก้ไข การตกแต่งเหมือนเดิมเลยจ้า แล้วก็อันนี้นะคะก็คือหน้าร้านค้านะคะ ซึ่งเนื่องจากเน็ตช้านะคะ โอเคมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราแต่งกันไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะ โอเคทีนะคะ หมูจะบอกเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกต ตรง 1/5 เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหน ไม่ว่าจะเป็น 2/10 หรือ 1/5 นะคะ แสดงว่าแบบบริเวณที่คลิกได้เราสามารถใช้ได้ถึง 5 นะคะ ก็หยิบออกมาได้เลย3/5 แล้วนะคะ ต่อมาก็เราจะใช้ให้หมดเลยก็ได้ อย่างข้างบนรูปภาพเดี่ยวก็จะเป็น 2/10 ก็คือใช้รูปภาพเดี่ยวได้ถึง 10 รูปเลย หมูจะเอาบริเวณที่คลิกได้ออกมาให้หมดเลย 5 พอเอาออกมาหมดปุ๊บ มันก็เต็มเหมือนแบบเต็มโควต้าใช่ไหมคะ เราก็สามารถดูตัวเลือกอื่นได้ ถ้าเป็นแบบรูปภาพหลายรูปก็ได้แค่1นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับบางร้านนะคะ ที่แบบมีสินค้าเยอะอาจจะไม่เพียงพอสำหรับภาพบริเวณที่คลิกได้ ถ้าเกิดใครมีสินค้าเยอะนะคะ การใช้ภาพแบบนี้บางที 5 ภาพไม่พอใช่ไหมคะ เราสามารถใช้รูปภาพเดี่ยวได้นะคะ แล้วเอารูปภาพเดี่ยวนะคะทำแบบบริเวณที่คลิกเพิ่มได้นะคะ เพราะว่ารูปภาพเดี่ยวได้ถึง 10 ภาพเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวหมูจะลองทำให้ดูนะว่าระหว่างรูปภาพเดี่ยวกับภาพบริเวณที่คลิกได้แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ให้เรากดไปที่รูปภาพเดี่ยวได้เลย หมูจะเอาภาพแรกเลยละกันที่เราทำกันมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เสร็จแล้วพอเราคลิกที่ภาพนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนรูปได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดไปตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ อัปโหลดรูปภาพ สมมติว่าเราจะเอาภาพเดิมอันนี้แหละ เราก็กดเพิ่มลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็กดหน้ารายละเอียดสินค้า จากนั้นนะคะให้เลือกสินค้าที่ตรงกับภาพที่เรากำลังขึ้นอยู่ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ แล้วก็กดบันทึกฉบับร่างนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำแบบนี้ต่อไปได้หลาย ๆ ภาพจนกว่าจะครบสินค้าของเราที่เราอยากจะทำแบบภาพบริเวณที่คลิกได้นะคะ เราก็กดเผยแพร่ได้เลย สังเกตไหมคะว่าทำไมเราถึงกดเผยแพร่แล้วมันไม่สำเร็จ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่เรากดเฟรมออกมาตรงนี้นะคะ ถ้าอันไหนเราใส่เฟรมไม่ครบใส่เฟรมไม่หมด มันก็จะขึ้นเหมือนเป็นแถบสีแดงเหมือนประมาณว่าต้องใส่ให้เต็มต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ถึงจะบันทึกได้ เราก็กดลบได้เลยหากเราจะแบบ ไม่ใช้แบบนี้หรือมันเป็นส่วนเกินอะไรแบบนี้เราก็กดลบทิ้งไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ทันทีค่ะ เท่านี้นะคะจึงจะสามารถเผยแพร่ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็แบบเดิมเลยอันนี้จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นรูปหน้าแบบว่ามือถือใช่ไหมคะ หากเราอยากทำอยากแบบว่าอัปเดตไปที่เว็บไซต์ด้วยก็กดเผยแพร่ไปที่เว็บไซต์ในร้านค้าด้วยนะคะ กดยืนยันเหมือนเดิม ก็เผยแพร่สำเร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู หน้าร้านของเรากันอีกทีหนึ่งเลยค่ะ โอเค เราก็กลับมาสู่ที่หน้าร้านของเรากันแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่าเมื่อสักครู่เราทำรูปภาพเดี่ยวทำแบบภาพบริเวณที่คลิกได้ เพราะว่าเราใส่ลิงก์สินค้าเข้าไป มันแตกต่างกับภาพบริเวณที่คลิกได้ยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเมาส์ไปวาง เห็นไหมคะ พอเราเอาเมาส์ไปวางมันเป็นรูปมือ เอาเมาส์เคลื่อนไปตรงไหนมันก็จะเป็นรูปมือ แล้วก็สามารถกดคลิกไปได้เลย มันก็จะเชื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเชื่อมไปสู่หน้าลิงก์สินค้าที่เราใส่เชื่อมหน้ารายละเอียดไปเมื่อสักครู่เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภาพเดี่ยวเนี่ยพอเวลาเราใส่ลิงก์ไปอ่ะมันจะเป็นภาพรูปมือ ทั้งภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาภาพไปตกแต่งได้เลย อย่างเช่นเพิ่ม อาจจะเพิ่มคำว่าคลิกซื้อสินค้า buy now กดลิงก์ซื้อทำแบบภาพบริเวณที่คลิกได้ได้เลย เพราะว่าเห็นไหมคะว่ารูปมือเนี่ยมันคลิกได้ทั้งภาพได้ทุกส่วนของภาพ ซึ่งมันต่างกับภาพบริเวณที่คลิกได้ ถ้าอยู่เหนือนอกกรอบที่เราลากไว้ มันจะเป็นเมาส์ธรรมดา แต่ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงแถบที่เราทำไว้ มันจะเป็นภาพรูปมือ พออยู่นอกกรอบปุ๊บเป็นรูปมันจะเป็นลูกศรปกตินะคะ อันนี้ก็คือความต่างระหว่างรูปภาพเดี่ยวใส่ลิงก์กับภาพแบบบริเวณที่คลิกได้นะคะ และนี่นะคะก็คือส่วนที่เพิ่มรายละเอียดตอนท้ายคลิปนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจวิธีการทำภาพแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปแต่งภาพเพิ่มคำพูดได้เลย เช่นคลิกซื้อสินค้า buy now หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าไปแต่งภาพให้เสร็จให้สวยเลย แล้วค่อยมาตกแต่งหน้าร้านนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ซื้อหรือว่าลูกค้าที่เข้ามาดูชอบสินค้าแล้วก็มันจะชวนดึงดูดด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ ไปแล้วจริงๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ